หมักหมูยังไงให้นุ่มเหมือน ในร้านที่เราไปซื้อทานแล้วมันนุ่มมากอะนะครับ นุ่ม นุ่มมากอะ คอหมูย่างน้ำจิ้มแจ่ว
อร่อยที่สุดในสามโลก
มาเจอกันอีกแล้วบ่ายๆอย่างนี้ก็ต้องหาแนวกับแกล้มนะครับสำหรับเมนูสายจวด วันนี้ก็ได้คอหมูมานะครับวันนี้ก็จะมีเคล็ดลับหมักหมูยังไงให้นุ่มเหมือน ในร้านที่เราไปซื้อทานแล้วมันนุ่มมากอะนะครับเคล็ดลับง่ายๆนะครับไม่มีอะไรมากมายนะครับเดี๋ยวก็ลงมือทำกันเลยนะครับผม นี่พริกไทยเม็ดใส่ลงไปหรือใครจะชอบพริกไทยดำก็ได้นะพริกไทยดำก็จะ เผ็ดหอมกว่านะครับ นี่กระเทียมใส่ลงไป รากผักชีใส่ลงไป โขลกให้แหลก นี่ตำแหลกแล้วเราก็ เอาสามเกลือนี่ ใส่ลงไป ซีอิ๊วขาวนะครับหรือช้อนปรุงรสก็ได้นะครับผมใส่ไป น้ำมันหอย อันนี้เป็นน้ำมันพืชนะครับน้ำมันพืชก็จะช่วยให้เราตอนย่างอ่ะรสชาติเขาซึมดีด้วยแล้วก็ย่าง จะหอมนะครับจะเข้าเนื้อ นะครับ ผงชูรสนะครับใส่ตามชอบเลย นี่เคล็ดลับสำคัญอันนี้คือ ผงฟูนะครับใส่ลงไปประมาณเนี่ย ไม่ถึงครึ่งช้อนชานะครับใส่ลงไปตัวนี้จะทำให้เนื้อเขานุ่มนะครับผมนี่ ใส่ลงไป หลังจากนั้นก็มือนะครับล้างมือให้สะอาด คลุกเคล้าให้เข้ากัน นะครับ นี่ พอเราเข้ากันดีแล้วเราก็จะหมักเขาทิ้งไว้ ครึ่งชั่วโมงนะครับเพื่อให้เขาซึมแล้วก็เนื้อเขานุ่มเดี๋ยวก็ไปติดเตาย่างไฟกันนะครับอันนี้เดี๋ยวรอหมักครึ่งชั่วโมงก่อนนะครับผม นี่ครับถ้าเรามีกะละมังรองจากเตาถ่านที่ทำให้มันเขาสูงแล้วก็ความร้อนเขาจะอุ้ม คือเนื้อเขาจะ สุกดีนะครับ กะละมังเก่าๆทะลุนะอันนี้ผมเตรียมไว้เมนูย่างโดยเฉพาะเลย นะครับนี่วางลงไปเลย นี่ครับเราก็ย่างแบบห่างๆแบบเนี้ยคือเขาจะได้สุกข้างในดีนะครับเพราะเราจะย่างข้างในมันแบบฉ่ำๆนะครับ นี่ต้องห่างๆแบบนี้ ไฟอ่อนๆย่างห่าง ไปเรื่อยๆนะครับผม นี่ครับผมก็ย่างได้ประมาณนี้ข้างนอกเกรียมๆหน่อยข้างในฉ่ำๆนะครับแค่นี้ก็พอแล้วเดี๋ยวไปทำ น้ำจิ้มนะครับน้ำจิ้มก็แล้วแต่ชอบซีฟู้ดน้ำจิ้มแจ่วก็ว่ากันไปตามเรื่องตามราวนะครับผม นี่ ข้างในฉ่ำๆแบบนี้นะครับผม นี่อย่างเงี้ยนุ่มสุดยอด นี่มาทำน้ำจิ้มแจ่วกันนะครับนี่กระเทียมกับหอมแดงนะครับผม ก็ พริกป่นนะครับใส่ไปเลย นี่ข้าวคั่ว ผงชูรส น้ำมะขามเปียกใส่ลงไป น้ำปลาใส่ไปช้อนเดียวพอเพราะว่าเราปรุงรสชาติเข้าเนื้อไปแล้วนะครับผมนี่ช้อนเดียวพอ นี่น้ำตาลปี๊บ นิดหน่อย นี่ต้นหอมผักชีโรยลงไป แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย นี่ครับก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับเมนูคอหมูย่างเมนูกับแกล้มที่ทุกคน ต้องทานกันนะครับนี่ทานกับคู่กับน้ำจิ้มแจ่ว นี่ ดูเนื้อด้านในนะครับฉ่ำๆแบบนี้ เดี๋ยวก็ไปจัดการชิมกันเลย เรียบร้อยนะครับท่านสำหรับเมนูคอหมูย่างสูตรนุ่มๆนะครับอันนี้หมักแบบในร้านนี่ก็หมักนุ่มๆเลยนะครับ แบบฉ่ำๆด้านในนะครับ นะครับก่อนเหมือนเดิมนะครับ จัดไปก่อน สักหนึ่งโบก <coughs> นี่มาดูใกล้ๆเลยเนี่ยแบบ นี่โอ้โหฉ่ำๆนะครับฉ่ำๆจริงๆไม่จิ้มก็ได้นะเข้าเนื้อสูตรเนี้ยเข้าเนื้อ นุ่ม นุ่มมากอะ
ว้าว
แตงปูอะ นุ่มนะหมักนุ่ม นี่ถั่วก็ปลูกไว้เองปลอดสารพิษ ยอด มันเป็นกับแกล้มที่คนต้องสั่งอ่ะ แต่ทีนี้มันไม่แพงแล้วซื้อมาทำเองนะในสูตรเนี้ยหมักแล้วนุ่ม สุดยอดเลย ครับ ฝากกันไว้สำหรับคน สายจวดนะครับ หมักคอหมูย่างหมักเนื้อนุ่มๆสูตรเนี้ย เข้าเนื้อ แต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมนะครับไม่ชอบก็เลื่อนผ่านชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเด็ดๆอีกเหมือนเดิมนะครับสวัสดีครับ